อย่าฝืนใจให้หลับ แต่ให้ใจค่อยๆเบาสบาย เหมือนใบไม้ที่ร่วงลงอย่างอิสระ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องยึด ทุกอย่างจะผ่านไป เช่นเดียวกับวันนี้ ลมหายใจเข้า ให้รู้ ลมหายใจออก ให้วาง หายใจอย่างที่เป็น ไม่ต้องเปลี่ยนมัน ใจที่เบา คือใจที่ยอมให้ทุกอย่างเป็นไป ไม่รั้งอดีต ไม่ควบคุมอนาคต แค่อยู่ตรงนี้อย่างอ่อนโยน ปล่อยใจเหมือนใบไม้ที่ร่วงลงอย่างอิสระ ไม่มีความกลัว ไม่มีแรงต้าน แค่วางลง คืนนี้ ปล่อยวางเงียบๆ แล้วค่อยๆหลับไป อย่างอ่อนโยนที่สุด